ตอนนี้ทีมงานลูกชายหลาชื่นมื่นแล้วนะครับ
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบนะครับลูกชายหลานะครับสุดยอดมากๆครับ
สี่ร้อยยี่สิบ ลงซาซาทำเวลา ได้หลายๆสาม สองหนึ่งไป พลาดแล้วพลาดเลยนะครับกฐินหลวงรุนแรงเหลือเกินแรงมากๆนะครับ โอ้ยเครื่องบินเครื่องบินหลบนะ มึงหลบนะบักจ้อยครับบินมึงหลบตาบักจ้อยมึงหลบนะลูกหลานสิงห์เมืองอาจมามณี มาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของลูกของหลานของสิงห์เมืองอาจ ว่า เคยได้สี่ร้อย ก็ให้ได้สี่ร้อยนะครับ นะ มาเมื่อนี้ลูกหลานขอเป็นตัวแทนของพี่น้องเมืองอาจสามารถ เพื่อทำขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน นะ สวัสดีว่างไว้ก่อนเด้อ อ่าว่างไว้ก่อนนะย่างไว้ก่อนนะครับ ขอทีมงานสิงห์เมืองอาจจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป เบรกเบรกเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ เบรกเบรก เบรก เบรกเบรก โอ้ย โทรหาหมาใส่หัวเสียบเจอเจอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอทีมงาน
อานะครับสอง
สออุดี จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
ไปแล้วสองดี ของดีตาบักต้น ที่รี่เลยพี่น้อง อ่าไป ซ้อมเขาซ้อมเขาลูกซ้อมเขาซาซาลูกซาซาจะใจฮ้อนลูก ยกลูกยก อุดดีอุดดียกลูกอุดอุด
อ้าวปุดปุดเลยเนาะบานนี่เนาะ
อุด เอา มันก็แตกโพยกันมานี่
ใส่เนาะบาน
มันย้อนระบบเปิดราคาที่ราคาสองร้อยแปดสิบเป็นบ่
ปุดเลยนะครับบังไฟปุดเลยนะครับบ่เห็นเลยครับ
อุดดีนะครับหลังจากโพแตกออกแล้วบายหางเวียรอบตัวเองเบาๆหางดูดนมข้างเดียว สามร้อยผ่านไป ฐานไฟเก่าละ
โอ้ยเหลื่อม
นะอยู่กลางเข้าสนามนี่แหละครับ
เหลื่อมตากันนะเลย เหลื่อมตากันนะพี่น้อง
นับกันนะครับ นี่คือความสะอาดและสบายหูสบายตาตกไกลๆ ในตรงนี้นะครับ
รับไปย่างอยู่นะ
ยี่สิบผ่านไป
ไปย่างสูงนะครับ
เราถึงบ้านปะ เออเป็นทงนะ นะปลอดภัยปลอดภัยแล้วนะ
เวลา
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบนะ นั่น
เออ
จากชุดเนาะ เอาแต่เบิดแต่เขาส่งสัญญาณนะเด้อ
เหมือนแล้ววะ เบ้ยมันขึ้นมาทางนี้ละลูกนี่ เอ้ยเหมือนแล้วกันได้แห้งป่ะนี่
มา
สุดท้ายแล้ว
ถือว่าสมบูรณ์แบบครับของทีมงานหนุ่มสยาม ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆสาม สองหนึ่งไป ลำบลำ
ไปรอดลูกรอดลูกรอด
ไปได้เสยครับ
รอดลูกรอด
ฮะ ที่รี่เลยหนุ่มสยาม ฮะ งามครับขอเสียงตบมือดังๆคนด้วยนะครับ พอพอ หนุ่มสยามโยกมาโยก เริ่มโยกแล้ว หมายว่าพ่อยากกว่าธนาคารไปละ ยิบเรียบร้อยแล้ว เออ พอดีพองามนะครับ ไฟเปิดที่ยอดลุกแล้ว ครับเริ่มจางออก มีควันติดออกมารอบที่สอง นะ หนุ่มสยาม สมซื่อลือน้ำแล้ว
มา
เนาะ อ้าวเห็นน้ำกันสบายใจน้ำกันนะครับ
มันสิมาส้นเมฆก้อนทุดท้ายนี่
เพื่อความสบายใจนะครับ
ก้อนแรกนี่ นี่สิมาส้นวังกลางเลย
หาช่องทั้งซ้ายไปละ
ประมาณไก่ส้นละส้นแล้วนะ ส้นแล้ว อ่า
ขาดเลขสี่อยู่บ่หลายหรอกครับ
ก้อนที่สองมานี่ ส้นแล้ว อ่า
ยินได้ส่ง ไฟใหม่
อ่า
ถ้าขาวปุยปุยเป็นพื้นๆข้างล่างจะมีก้อนขาวน้อยไหลไปสองก้อนเป็นจัดๆจากถึงเวลาทางซ้ายต้นย่างไผ่พายไปปลายพายนะครับ นี่เคลื่อนพ้นกับมาซาซาแบบนิ่งๆนะครับ
ตอนนี้บังไปย่างนะครับ
สามร้อยหกสิบพันบาท นะ ขาดอยู่บหลายสี่ร้อย ขาวก้อนแจ้งสองก้อนนะครับ
ตอนนี้นะตำแหน่งนี้บังแล้วนะครับ
อย่าอย่าแรงอย่าแรง
บังแล้วนะครับ
เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้มือเสียงเขาเนี่ย แปดสิบผ่านไปโอ้ยมาข้างล่างแรงเนี่ยแรงเด้อหันเด้อแรงนะครับใส่หัวแรงข้างล่างนะครับ นะ เก้าสิบผ่านไป สูสีครับเลขสี่ร้อย นะตามลงมา สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดีนะครับหนุ่มสยามนะครับมือนี้มาแทนสพรพิมลนะครับ
ขอบคุณคุณ มาเพื่อพัฒนา และสร้างซื้อสร้างเสียงให้กับทีมงานของค่าย กุ้งอีสาน คุณณัฐพงษ์ธรรมราชส่งเข้าประกวด มากหน่อยต้องได้ติดตาม รอความพร้อมรอความพร้อมนะครับ ทางกองด้วยการฟังสัญญาณจากผมคนเดียว เนื่องจากถ้าพอปลอดภัยผมจะพอท่านปล่อยนะครับ ทางหน้าทางหลังปลอดภัยเรียบร้อยทุกหมองทุกจุด ราคาบางเงาะบ่มีนะครับพี่น้องคุยกันได้ ขอทีมงานกุ้งอีสาน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปแล้วขอจับมือด้วยพี่น้อง สวยงามมากๆนะครับ เออ ชุดนี้ก็นั่งฐานนะครับไปเลยนะครับหัวหน้าว่าพี่เลี้ยงไปต่อนะครับ ชุดยอดของการเดินทางครับกุ้งอีสานยุคใหม่นะครับ อ้าวข้อเป็นเกลียวเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมชาติของบังไฟนะครับ เบาเบาเบาลูกเบาเบาเบา
อะไร
โอ้ยกระตุกคอแห้งได้กุ้ง ว่าเป็นหนังหรอก พับแล้ว กระตุกตัดจากได้เด้อ อยู่ด้านซ้ายของเครื่องครับกระตุกพับจากออกไปเลยทางซ้าย เอาหลังเมฆไป ออกมา เป็นไฟตัดซากนะเด้อไฟตัดซากแต่กระสูงมือเก่านะครับ แต่เปียกะบินสูงไว้ มากหน่อยทำไมเบิ่งกันไปก่อนนะครับ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายเชื่อมต่อต่อสายไฟลงมาเรียบร้อย บอกกับพี่กับน้องว่าทีมงานลูกไส้หล่า มามือนี้มาเพื่อชัยชนะ ของพี่น้องบ้านชูชาติ เป้าหมายก็เลขสี่ร้อยสามสิบ ขอทีมงาน จงโชคดีและโชคหมาน สาม สองหนึ่งไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกชายละ มา
ขึ้นตรง
ที่นี่เลยพี่น้อง
ขึ้นตรงมากๆนะครับ พี่น้อง
โอ้ย ซ้ำพ่อดอกเพิ่นบอกว่าอะไรแต่แข่งหัวบรรทุชาติเพิ่นว่า
ขึ้นตรงครับ
ของแมนแล้ว
ตอนนี้
ฮะ เข้าก้อนเมฆไปเรียบร้อยครับ
ขเมฆครับ
ลูกไส้ล่ะ
เวลาขเมฆไปนะครับตอนนี้ สี่บอสี่บอ
มุมเลือดมุมเลือด
สี่บอสี่บอ สี่บอสี่บอ
แต่ช่อง
เห็นไงนะครับ
มันมันรับไปไหมแล้ว อ่ารับตอนนี้รับไปไหมแล้วนะครับ
เก้าสิบพันไป
เก้าสิบไป เดี๋ยวรอฟังเวลาจากศูนย์จับเวลานะครับ
ไปดีมาดี สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านแล้ว
มีช่องครับมีช่องพอดีเลยท่านนี่
เอาอีกที่บอกเอาสีกับพ่อมัน
ยังครับยังอยู่สูงอยู่
อ่ายังอยู่สูงนะครับอ่า ตอนนี้ทีมงานลูกชายหลาชื่นมื่นแล้วนะครับเพราะว่า
อึ้งไข่ อึ้งไข่
อ่า
อึ้งไข่
ต่ำลงมานะครับ
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบนะครับลูกชายหลานะครับสุดยอดมากๆครับ
พี่น้องได้เบิ้งนะครับ
ครับวันนี้ครับกามา
เป็นประเพณี
จุดบั้งไฟอยู่อาจสามารถนะครับกลับมาเจอมาเจอกรรมการชุนยักษ์ก็
บุญบั้งไฟนะครับของชาวเทศบาลตำบลอาจสามารถนะครับ โดยท่าน
ฮะเล่นเล่นเดือนนะครับพี่น้องก็
นายกนะครับเทพพรจำปานวล
ฝากติดตามจุดกรรมการเล่นเดือนด้วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันครับ
นะครับ เป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับหาหมู่บ้าน
บนฐานนะครับเป็นของทีมงานนะครับห้องนหกตาโตนะครับ ขึ้นอยู่บนฐานนะครับตอนนี้ ที่อยู่บนฐานตอนนี้นะครับเป็นช่างเปียกนะครับ
ฐาน ที่ สอง เป็นฮอนกฮูกถูกต้องมายกมือด้วย
แมนแมนแมนครับ
เออ
ช่างเปียกกำลังจะ
ฮอนกฮูกตาโต
ต่อสายไฟนะครับ
ตาสิโตหรือว่าโตพี่น้องติดตามผลงานนะครับ เสื้อแดงแรงฤทธิ์
ตาโตเป็นตาน้อย
เป็นไฟสองฐานนะครับมือนี้
คนสุดท้าย
จะปล่อยฮอนหกตาโตก้อนนะครับจึงคอยปล่อยย่านประเทศไทยนะครับ
เชื่อมต่อ ต่อต่อสายไฟออกมาแล้วสร้างเปียก บอกว่า ขึ้นสูงสูงเลยล่ะ ให้ได้สี่ร้อยสี่สิบจงค่อยลงมาสั่น พ่อตะหกตาโต
เป้าหมายมือนี้นะครับคือการทำลายสถิติปีนี้นะครับทำลายสถิติหาลอยหายวินะครับ
ทีมงานพ่อนกฮูกตาโต ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้สี่ร้อยห้าสิบจังค่อยลง โชคโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปยองยอกครับฮอนหกตาโต โอ้ย
เป็นแบบนี้
ออกฐานไว้
มันมันเป็นฝันดีแล้วเด้อมันเป็นฝันไล่นะครับ
บ่เขาเราบ่เขาเราเลยอยู่
โอ้ ยพลาดท่าเสียที่แล้ว พอนกฮูกตาโต เชิญรับประทานครับรอเวลาจริงครับท่านรอเวลาจริงนะครับเด้อ พลาดท่าเสียที่เลยนะครับ โอ้ยออกคุยมวยได้สั่งเพียงเข้า
ออกไปไว้โพด ไฟมันต้องนั่งอีกจักหน่อย
เอาไฟเบาหักว่ะ โอ้ยไฟเบาหัก
โอ้ยซองมันไฟจะของพร้อมนะ
มึงแล้วผม
อืม ใส่ละฮอดฮอดใส่ละ
คุณครับคุณพี่ สองร้อยน้อยๆนี่แหละ ถอดกันบ่ถอดไว้มันก็ปวดไปแล้ว
มันยังสิบ่ได้บั้งไฟสามร้อยกว่า
โอ้ยก็มันไปตรงๆก็เขาว่าสามสี่ร้อยสี่ร้อย
วันปวดออกไว้ปวด
ถอดไว้
ทางลงมาออกไปเลย
สองสามศูนย์
ออกไว้ปวด
สองสามศูนย์ เกิดหมวก ขอทีมงาน ยันประเทศไทยขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายหลาย สาม สองหนึ่งไป
อ้าวคือบ่เขาเนาะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟเขาแล้ว เอาข้าวเราลงก่อนนะครับ ใต้สร้างกันตะเบิงครับต่อ ขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป เออจังสีได้ไหม
ไปจังกันเนาะ
ตึ้งตึ้งแล้ว เฮ้ยห้าหก
สุดข้างโค้ง
เวลาไม่ผ่าน
น่าจะถึงพื้นนะครับน่าจะถึงพื้นนะครับ เดี๋ยวรอเวลาจริงจาก ศูนย์เวลานะครับ
มันเบาๆแล้วรอบไปใหม่พอเลย นับดีนับดี
ไปขึ้นองศาบ่ได้ลำดาบ
ไปแล้วนะครับ
ไปไปไม่นะครับ
หกสิบ หกสิบตรงตรง
หกสิบวินาทีนะครับยันประเทศไทยนะครับมื้อนี้ผ่าตาเสียที่นะครับ